สวัสดีครับผม ตอนนี้ถึงแล้วนะ ถึงงานแล้วนะผม ที่ที่จะจัดงานนะครับ นี่ หม่องจุ้มเดียว นี่นะครับเนาะ เรามาถึงแล้ว นี่ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้สนุกทั้งวันเลยค่ะ
นี่เรามาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้มีคนสั่งแนะนำผมนะ คุณสุภาวดี คุณสุภาวดี โปร
โอ้
ขอบพระคุณมากๆ ครับ คุณสุภาวดีครับ
โอ้ เรามาดูกันว่าอันนี้มันมีอะไรให้กินไหม โอ้ย ของว่างจริงๆ ด้วย
ครับ ทุกท่านครับ วันนี้สนุกแน่ แต่วันนี้ช่วงนี้ช่วงว่างอยู่ ก็เลยช่วยดันช่องบางช่องก่อน คู่หูรีอาตอนนี้ยังขาดอีกนิดเดียว ขาดนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียว ไม่ใช่
20,000 นะพี่
40,000 เหรอ
ดัมมี่ขาดอยู่ 94,000 ครับ
ดัมมี่ไว้ทีหลังนะ ไม่ไหวแล้ว พวกสี่ช่องจำหมดที่ไหนอะนะ ขอดันสี่ช่องนี้ก่อนในระหว่างที่รอนะครับ เพราะผมถือว่าสี่ช่องนี้
ขอบคุณครับ คุณสุภาวดี ขอบคุณมากๆ เลย โอเค คุณนักสู้รับทราบแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ เลย
กดติดตามทนายทุกวันคุณกิน
ได้แอดมาแล้ว ดีใจมากเลย ได้ตั้ง 10 กล่องนะครับ
ก็
เป็นกำลังใจให้เยอะเลยนะครับ
เปิดไลฟ์เด้อ เฮาถ่ายวิว อุ้ย โอ้ย มหัศจรรย์มากเลย เอ้า
ใครมาแล้วช่วยลงชื่อหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าเก้าอี้พอไหม
โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะ
แล้วใครมาแล้วลงชื่อหน่อยนะครับ จะได้นับจำนวน
เดี๋ยวเราจะลงชื่อนะครับผมเนาะ
ช่วยดันให้ผมถึง 5,000 ก็พอนะครับ
อ่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะผม ลงชื่อเรียบร้อย
มีสิทธิ์ได้รับพระปิดตาตะกรุดทองคำอยู่นะครับ ตอนนี้ของทางลีอาเหลือแค่สองชุด ของรูทีนแซดบายมั่งมีนะครับ ถ้าไม่มีใครสั่ง อาจจะโยน เขาเรียกโยนยอดมาดูก่อนว่าทาง
เดี๋ยวทางพี่ดัมมี่ก่อน
ห้องพักอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปรอข้างนอกก็ได้ แจ้งผมนิดนึงนะครับ แอดมินครับ ช่วยแจ้งผมนิดนึงนะครับ โทรทางไลน์ครับ แต่ไม่มีใครอ่าน ไม่มีใครรับสายเลย คุณหงก็โทรทางไลน์อ่ะ โปรรูทีนแซด
ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับผมเนาะ เวทีที่จะน่าจะเป็นการให้ขึ้นไปร้องเพลงได้นะครับ
มาเที่ยว 2 วัน 2 คืน ที่พักฟรี รถฟรี อาหารฟรีครับ ไกด์ฟรีด้วย นี่เป็นไงล่ะ เอาเบอร์
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้คลิปสั้นๆ นะครับผมเนาะ คลิปอัปเดตนะว่ามันถึงแล้วนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้
ผ่านหน้า ผ่านหน้า